จะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันเครื่องดื่มคอมมานโดพุ่มให้สุดให้สุดไม่หยุดทำอาตมาจะมาจำวัดหยุดเป็นอาการของผีป่บอเข้านี่ว่าพ่อบอน ของเราจะได้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไม่อเอาเนื้อนอหนักหนักเน้นเน้นะหลวงพ่อโอ้ยเจ้าพระูุวัชลานะครับร้อมกับวนันนี้ผมมีสิ่งดีๆมานําเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่คือหลวงพ่อพักวัดห้วยด้วนรุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับเป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับมีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับรุ่นนี้หาตามเพจของ กูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับรับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับแล้วก็แคลงแกรปลอดภัยครับรุ่นกูจะให้มึงรวยเอาไปเลยครับเอาไปเลยจะกีวิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันเครื่องดื่มคอมมานโดพุมให้สุดไม่หยุดเครื่องดื่มคอมมาน